เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่งานใหญ่ของคาวาซากิครับกับการเปิดตัว Adventure รุ่นใหม่ครับ2รุ่นนะครับที่ถือว่าแฟนๆนั้นรอคอยครับ KLR650 ABS และ KLR650 Adventure นั่นเองครับผม
KLR650 นี้ แล้วเป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ตระกูลอึดที่สุด
อึดที่สุด
อึดที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกเลยเราต้องขับอยู่บนทะเลทรายนั้นเนี่ยโดย องศา 0 องศาครับ แล้วก็โชว์สมรรถนะรถในเรื่องนั้นได้เลย
โอ้โหสามคำเลยครับ
ผม ให้คำว่า the real thing
นะ
KLR650 นั้นเป็นเจนใหม่ปี 2022 ครับที่มีการพัฒนายกระดับมาจากลายของ KLR ที่ มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับที่ต่างประเทศครับแต่ว่ารถรุ่นนี้ครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับผม ดังนั้น การพัฒนาครั้งนี้ครับคาวาซากิก็เลยวางจำหน่ายในประเทศไทยเพื่อตอบโจทย์ user ที่ต้องการรถในแบบนี้ไปใช้งานในสายลุยนั่นเองครับ ด้วยมิติของ KLR650 ทั้ง 2 เวอร์ชันครับทั้งเวอร์ชัน ABS และก็ Adventure เนี่ยเป็นรถที่ตอบโจทย์สายลุยตั้งแต่ body เลยครับ ตัวถังน้ำมันเนี่ยมีความจุถึง 23 ลิตรครับผม แล้วก็ตัวระบบช่วงล่างเนี่ยโช้คหน้านั้นขนาดแกน 41 มิลลิเมตรนะครับโช้คหลังเป็น Unitrack ครับสามารถปรับสปริงเปลี่ยนได้ด้วยนะครับที่น่าสนใจมากคือวงล้อครับล้อหน้านั้นใหญ่ถึง 21 นิ้วครับล้อหลัง 17 นิ้วนะครับแล้วก็มียางที่ติดตั้งมาเนี่ยคือยางที่เป็นดอกสำหรับการลุยได้ทันทีเลยครับ KLR650 เจนใหม่เวอร์ชัน2022 ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้นะครับผมใช้ระบบไฟนะครับ ที่เป็นไฟหน้าโคมหลักนั้นเป็น LED ครับ สำหรับน้ำหนักรถครับรุ่น ABS นั้นแค่ 211 กิโลกรัมเท่านั้นครับผมแล้วก็รุ่นที่เป็น Adventure นะครับ 223 กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะติดกระเป๋าแล้วเนี่ยยังเบาอยู่เลยครับ ที่น่าสนใจมากก็คือตัว KLR650 Adventure ครับเหมือนเขาแต่งมาให้สำหรับการพร้อมลุยเลยไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดแฮนด์นะครับตัวป้องกันไฟหน้าที่เป็นการ์ดป้องกันไฟหน้าครับแล้วก็ ท้องรถเนี่ยก็คือมีตัวการ์ด engine guard อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ด้านท้ายเนี่ยมี rack นะครับ แล้วก็มีกระเป๋า 2 ใบจับคู่มาให้ แถมยังมีตัว rack ท้ายที่สามารถติดตั้ง top box ได้อีกด้วยนะครับผม จุดสำคัญที่น่าสนใจคือมีทั้ง port ที่เป็น USB แล้วก็ port ที่เป็นที่จุดบุหรี่นะครับสำหรับการเลือกใช้ ของ User ที่สามารถเลือกได้สะดวกนั่นเองครับ ถ้าเป็นรุ่น Adventure สังเกตว่าด้านบนนั้นจะมีปุ่มสำหรับการเปิดปิดตัว fog lamp ได้ด้วยครับ คือในเซ็ตเนี้ย คาวาซากินั้นขายพร้อมชุดไปเลยครับ กับตัว KawasakiKLR650 Adventure ครับ เป็นเซตไปเลยฮะไม่ต้องห่วงครับ ที่สำคัญครับ ระบบเบรกเนี่ยนอกจากว่าจะจานดิสโตแล้วเนี่ย ยังเป็นระบบ ABS แบบ 2 Channel ด้วยทั้ง 2 รุ่นนะครับ แน่นอนฮะดูจาก body ของรถแล้วดูจากสไตล์ของเครื่องยนต์แล้วเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ในพิกัด 652 cc ครับ เกียร์นั้นให้ใช้ 5 speed ครับ สไตล์ของรถแบบนี้นะครับ นักขับขี่นั้นจะใช้เดินทางไกลนะครับ character ของเกียร์ 4-5 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงยาวที่ให้นักเดินทางนั้นสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ สำหรับราคา KLR650 รุ่น ABS ครับ เป็นราคาที่น่าสนใจมากครับ อยู่ที่ 268,500 บาทเท่านั้นครับผมสำหรับ KLR650 รุ่น Adventure ครับ อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นราคาที่สวยงามมาก ๆ ครับผม สำหรับคนที่สนใจนะ รถรุ่นนี้จะส่งมอบในเดือนมิถุนายนของปีนี้ครับ และก็เร็ว ๆ นี้นั้นเราน่าจะมีโอกาสนำรถรุ่นนี้มาทำการ full review ให้ชมกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับแน่นอนครับทุก ๆ ครั้งที่เรานำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆครับก็เราขอเพื่อนๆนั้นช่วยกันแชร์ไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคราวหน้าครับ รับรองว่าขี่เต็มทริปแน่นอนครับ